แบบอย่างของพระเยซูนะคะว่าตอนที่พระเยซูทำพระราชกิจนะคะนอกจากพระองค์จะสั่งสอนพระองค์ยังเยียวยารักษาโรคเราเองนะคะนอกจากประกาศข่าวประเสริฐด้วยคำพูดเรายังต้องการทำความดีและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถเข้าถึงชุมชนเข้าถึงสังคมให้รู้ว่าคริสเตียนนะคะเรามีหัวใจที่รักเขาโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนคริสตจักรกิจการของพระคริสต์นะคะมีมูลนิธิเกลือและแสงสว่างเราจึง มีพันธกิจ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะทำด้วยใจให้ด้วยรักและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะเราจึง ต้องการที่จะทำตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ผ่านมูลนิธินี้ด้วยการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริมสุขภาพนะคะเยียวยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทั่วไปความเจ็บป่วยทั่วไปหรือว่าทันตกรรมนะคะเพื่อทำให้คนในชุมชนได้รู้ว่าคริสเตียนปรารถนาที่จะทำด้วยใจให้ด้วยรักในการประกาศความรักและข่าวประเสริฐของพระเยซูค่ะ
งานที่น่าจะใหญ่ที่สุดก็คืองานคริสต์มาสนะครับเราก็เลยโอเคเรามาคิดกันว่า เราจะ จัดงานคริสต์มาสยังไงดี ซึ่งอาจารย์โฟมภรรยาผมนะฮะก็เป็นคนเสนอไอเดียว่าโอเคเราจัดแบบใหญ่ไปเลย จัดเป็นการประกาศไปเลย เพราะว่าที่จังหวัดนครนายกเนี่ยหลายคนเขายัง ไม่รู้จักพระเจ้า และที่สำคัญคือเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคริสเตียนเป็นยังไงคืออะไรเขาจะมองภาพอย่างนั้นแล้วก็จะมองว่ามันเป็นอะไรที่ไกลตัวเขา แล้วพอเราพูดถึงศาสนาคริสต์หรือว่าเชิญชวนมาคริสตจักรอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แล้วก็บางครั้งก็ไม่กล้าหรือกลัวที่จะเข้ามาในคริสตจักรเราจะทำยังไงดีที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์และให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อจริงๆอ่ะคริสเตียนเป็นอย่างนี้คริสตจักรเป็นอย่างนี้ พี่น้องจริงๆเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าโอ้อะไรที่จะเป็นการประกาศได้เป็น ภาพกว้างมากสุดก็คือการจัดงานนะครับเป็นงานประจำจังหวัดไปเลย
ในฐานะคริสเตียนนะคะเรารู้ว่าเมื่อเราต้องการที่จะประกาศความรักและพระคุณของพระเยซูแล้วก็เห็นแบบอย่างของพระเยซูนะคะว่าตอนที่พระเยซูทำพระราชกิจนะคะนอกจากพระองค์จะสั่งสอนพระองค์ยังเยียวยารักษาโรคพระองค์ช่วยเหลือ คนที่ต้องการแสวงหาความรักและชีวิตนิรันดร์เราเองนะคะนอกจากประกาศข่าวประเสริฐด้วยคำพูดเรายังต้องการทำความดีและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถเข้าถึงชุมชนเข้าถึงสังคมให้รู้ว่าคริสเตียนนะคะเรามีหัวใจที่รักเขาโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนแล้วสิ่งนี้เราเชื่อว่าเมื่อเขาได้สัมผัสความรักของเราผ่าน ทั้งการกระทำและคำพูดจะทำให้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้รับ ความสัมผัสได้เข้าใจถึงความรักของพระเยซูจริงๆค่ะ